สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kryptomon Thai Farm นะครับ วันนี้แอดโมจิจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องยีนของ Kryptomon กัน ข้อมูลที่เรารวบรวมมานะครับ มาจาก white paper แล้วก็การพูดคุยกับทีมพัฒนาหรือว่าทีม dev นั่นเองนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีการอัปเดต ถ้าอยากรู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ สามารถติดตามได้ที่กลุ่ม Kryptomon Thai Farm มีทั้งกลุ่ม Facebook กลุ่ม Discord แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ เมื่อวานนะครับหลายๆคนก็ได้รับไข่กันแล้วนะครับ AirDrop รัวๆเลย ซึ่งพอรับไข่มาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนแรกที่เห็นเป็น Visual ของไข่ว่าเป็นรูปร่างยังไงนะครับ น่าจะเป็นธาตุอะไร ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของยีนเกี่ยวกับธาตุนะครับ แล้วก็ประเภทของคริปโตมอนว่าเป็นประเภทโจมตี หรือว่าเป็นประเภทป้องกัน และส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของยีนคุมลักษณะของคริปโตมอนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับส่วนนี้แหละครับ Kryptomon ยีนนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 37 couples ซึ่งแต่ละยีนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการกำหนดคุณสมบัติของคริปโตมอนนะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งได้เป็น 3 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือยีนที่มีผลต่อการเลี้ยงดู ช่วงถัดมาคือช่วงการฝึกฝน และช่วงสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงที่หลายๆ คนรอคอยกันนะครับ ก็คือช่วงที่เราเอาคริปโตมอนไปต่อสู้กันนั่นเองสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เกี่ยวกับยีนที่มีผลต่อการเลี้ยงดู มันมียีนอะไรบ้างนะ นี่เลยครับ ยีนที่มีผลต่อการเลี้ยงดูของคริปโตมอนแบ่งออกเป็น 3 couples นะครับ อันแรกก็คือ constitution อันถัดมาคือ affection และอันสุดท้าย hunger มีใครทราบไหมครับว่าแต่ละอันเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรกันบ้าง น่าสนใจใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่า และไอ้ยีนเกี่ยวกับการเลี้ยงดูพวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงล่ะครับ เราเลี้ยงแบบบ้านๆได้ไหมครับคริปโตมอนจะรอดไหม แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงคริปโตมอนไม่ดีพอ คริปโตมอนตัวนั้นจะตาย หมายความว่ามันจะหายไปในอากาศเลยนะครับ และเงินทุนทั้งหมดที่เราลงมากับคริปโตมอนตัวนั้นจะหายไปเลย แต่หลังจากที่ทีม Dev และ Community ได้พูดคุยกันแล้วนะครับ สถานะการตายถูกเอาออกและเปลี่ยนเป็นสถานะ Freeze แทน สถานะ Freeze คืออะไร สถานะ Freeze ก็คือแปลเป็นไทยนะครับ เป็นสถานะแช่แข็ง โดนแช่แข็ง หมายความว่าคริปโตมอนตัวนั้นจะทำอะไรไม่ได้เลย จนกว่าเราจะทำการ unfreeze kryptomon ตัวนั้น ซึ่งในการ unfreeze เนี่ย เราจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพื่อ unfreeze kryptomon ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงคริปโตมอนไม่ดี เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนั่นเอง และอันที่2นะครับ สุขภาพของ Kryptomon นะครับ ส่งผลต่อการฝึกฝนครับ ถ้าสุขภาพดีก็มีโอกาสมี potential ที่จะฝึกฝนได้ดี และเป็น Kryptomon ที่ต่อสู้ได้ดีนะครับ โอเค เมื่อรู้ถึงความสำคัญกันแล้วก็เตรียมไปดูรายละเอียดได้เลยครับ แล้วเราจะไปดูยีนพวกนี้ได้ยังไงครับ จากข้อมูลหน้าที่เราโชว์ไปเมื่อสักครู่นะครับ รายละเอียดในส่วนที่ 3 เนี่ย Constitution จะอยู่ตรงนี้ครับ ล่างสุดเลย ซ้ายมือ Affection จะอยู่เหนือขึ้นมานะครับ แล้วก็ Hunger จะอยู่บนสุดเลย ทีนี้ไปดูแต่ละอันกัน อันแรกนะครับ Constitution หรือว่าความแข็งแรง ถ้าค่าเป็น0เนี่ย หมายความว่า Kryptomon ตัวนั้น อ่อนแอ ป่วยง่าย ต้องรักษาบ่อยๆ ต้องมีค่าอยู่ค่ายา ค่าโรงพยาบาล แต่ถ้าค่าเต็มร้อยเลยนะครับ หมายความว่า Kryptomon ตัวนั้น โคตรที่จะแข็งแรงนะครับ ชาตินี้ไม่มีวันป่วยแน่นอน สรุปว่า Constitution นะครับ ค่ายิ่งมากยิ่งดี ไปดูอันถัดไปกันเลย Affection หรือว่าความเสน่หานะครับ ถ้าค่าเป็น0เนี่ย หมายความว่า Kryptomon ตัวนั้นนะครับ ขี้เหงามากๆ คุณอาจจะต้องมากอดมันวันละ 3 เวลานะครับ หรือว่ามาลูบหัวมันบ่อยๆ แต่ถ้าค่าเป็น 100 นะครับ หมายความว่า Kryptomon ตัวนั้น strong คุณอาจจะมาคุยด้วยกับมันเดือนละครั้งนะครับ มันก็โอเค มันก็ยังมีความสุขอยู่ สรุปแล้วนะครับ ค่า affection ค่ายิ่งมากยิ่งดีครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ hunger ความหิวโหย ถ้าค่าเป็น0เนี่ย หมายความว่า Kryptomon ตัวนั้นกำลัง diet อยู่ครับ นานๆกินที ไม่ต้องกินเยอะนะครับ แต่ถ้าค่าเต็มร้อย หมายความว่าคุณได้ Kryptomon ที่ตะกระตะกลามมากๆ กินได้ทั้งวี่ทั้งวัน กินแล้วกินอีก คุณจะต้องเอาอาหารและค่าอาหารมาลงกับมันค่อนข้างเยอะนะครับ สรุปแล้ว hunger ค่ายิ่งมากยิ่งไม่ดีนะครับ แล้วทีนี้หลายคนเริ่มสงสัยกันแล้ว เอ๊ะ มันมีทั้งค่ารักษา ค่าอยู่ค่ายา ค่ากอด ค่าอาหารด้วย แล้วอย่างนี้เวลาเราเลี้ยงดู Kryptomon มันจะต้องจ่ายเงินแพงไหมครับเนี่ย เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ มีใครรู้ไหมครับว่ามันต้องจ่ายสักเท่าไหร่ ในการเลี้ยงดู Kryptomon ตัวหนึ่ง จากการปรึกษากันนะครับของทีม dev เพื่อให้เกิดความยุติธรรม และความสมดุลของ Kryptomon เทรนเนอร์ทุกคนนะครับ ทีม dev ได้บอกว่าค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะอยู่ในราคาฟรี <laughs> ได้ยินไม่ผิดครับ ฟรี เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันนะครับ ค่าต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะฟรี ดีแล้วครับ <laughs> หลายคนคงสบายใจแล้วนะ <laughs> โอเค เมื่อทุกคนติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ น่าหวังว่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับยีนการเลี้ยงดูของคริปโตมอนไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดติดตาม YouTube Channel ไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโอกาสดีๆ จากทาง Kryptomon Thai Farm นะครับ และก่อนจากกันเรายังมี quiz เล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนช่วยกันดูตรงนี้นะครับ มุมบนซ้ายนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นคริปโตมอนที่มียีนแบบนี้เนี่ยช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่า เวลาเราเลี้ยงดูมันเนี่ยคริปโตมอนตัวนี้จะมีลักษณะประมาณไหนครับ ดูได้จากค่า Constitution Affection และก็ Hunger นะครับ สีตรงนี้เป็นสีเหลืองๆนะครับ หมายความว่ามีค่ากลางๆ <laughs> ถ้ารู้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดโมจิก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ขอใบ้ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องยีนแน่นอน ถ้าสนใจต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ